ที่ดวงดาวเนี่ยเปลี่ยนแล้วก็ส่งผลต่อราศีมีนโดยตรงนะครับนั่นก็คือดาวเสาร์ที่ผมบอกนะครับจริงดาวเสาร์เนี่ยเข้าราศีมีนมาตั้งแต่ในช่วงเดือนพฤษภาคม นะครับจริงๆเนี่ยอยู่เป็นปีนะครับแต่ว่าบังเอิญมันมีการโคจรที่เรียกว่าเป็นการพักองศาเป็นศัพท์เทคนิคนะครับทำให้ดาวเสาร์เนี่ยออกจากราศีมีนไปนะครับจริงๆอันนี้เป็นข่าวดีนะครับสำหรับราศีมีนเหมือนเป็นโปรโมชั่นที่ดีอย่างน้อยก็ถึงสิ้นปีนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเอาเรื่องงานก่อนนะครับคือคือต้องระมัดระวังการตัดสินใจในเดือนนี้ไว้นิดนึงเพราะว่าดวงดาวมันแรงมันเพิ่งเปลี่ยนนะครับแต่เดี๋ยวพอมันเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เชื่อว่าความก้าวหน้าความสำเร็จการมีชื่อเสียงการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของราศีมีนเนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับและข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าอะไรที่มันหนักอกหนักใจเนี่ยมันก็จะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่เป็นบวกมากขึ้นแต่ว่าด้วยความที่ดาวเนี่ยมันย้ายช่วงประมาณสักยี่สิบสามสิงหานะครับดังนั้นเนี่ยบางทีผลดีเนี่ยมันอาจจะไปเริ่มในเดือนหน้าเดือนกันยายนเดือนตุลาอะไรแบบนี้ก็ให้ราศีมีนเนี่ยอดทนรอคอยข่าวดีที่จะมาถึงด้วยนะครับในขณะที่เรื่องการเงินเนี่ยต้องบอกว่าจังหวะดวงดาวการเงินถือว่าโอเคเลยนะครับเรื่องของรายได้เรื่องของการเคลียร์ปัญหาต่างๆทางด้านการเงินในช่วงสิงหานี้เนี่ยจะจัดการได้ทำให้การเงินคุณเนี่ยมีความมั่นคงมีความชัดเจนมีความลงตัวแต่ขออย่างเดียวนะครับว่าราศีมีนอย่าไปยุ่งกับเรื่องของการเสี่ยงโชค นะครับเพราะว่าดวงดาวโชคลาภเนี่ยไม่ค่อยดีเลยในช่วงนี้นะครับหรือบางทีอาจจะไม่ใช่การเสี่ยงโชคอาจจะเป็นลักษณะของคนไปชวนลงทุนอะไรที่มันแปลกๆบอกว่าเนี่ยได้ผลตอบแทนดีกำไรเยอะ ก็ฟังหูไว้หูหรือว่าถ้าจะทำจริงๆเนี่ยศึกษาหาข้อมูลให้ดีๆหน่อยนะครับมันจะได้ไม่มีปัญหาตามมานะครับในขณะที่เรื่องความรักเนี่ยนะครับต้องบอกว่าดวงดาวเนี่ยส่งผลให้เราเนี่ยมีโอกาสในเชิงของการเติบโตในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นนะครับใครที่มีคู่มีแฟนแล้วช่วงนี้ก็อาจจะเคลียร์ปัญหาต่างๆกันนะครับเคยทะเลาะอะไรกันผิดใจกันก็มาคุยกันนะครับเพราะว่าดวงดาวมันดีขึ้นนะครับทำให้เราเนี่ยได้มีการปรับความเข้าใจมีความรักที่ลงตัวต่อกันมากขึ้นหรือแม้กระทั่งคนที่ยังโสดก็แนะนำว่าดวงความรักเนี่ยอาจจะต้องเน้น คนที่อายุน้อยกว่าหน่อยนะครับใครที่ชอบแบบแนวเด็กๆอายุน้อยๆนะในช่วงนี้ก็ถือว่ามีโอกาสสมหวังนะครับได้เจอคนที่ใช่หรือว่าทำให้เรามีความสุขในเรื่องของความรักได้มากยิ่งขึ้นครับ ครับสำหรับในครึ่งปีหลังนี้นะครับใครที่อยากจะเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของเรานะครับผมมีคอลเลกชันพิเศษนะครับซาติน plus X หมอช้างนะครับในคอลเลกชัน Lucky Me Lucky More นะครับเสริมความโชคดีเพิ่มเท่าตัวนะครับซึ่งต้องบอกว่าเราสามารถที่จะเสริมดวงนะครับด้วยชุดผ้าปูที่นอนมงคลสิบสองราศีนะครับสำหรับคนที่เกิดทั้งธาตุดินน้ำลมไฟเลยนะครับ Lucky Me เนี่ยนะครับจะเพิ่มความโชคดีมากกว่าเดิมนะครับเสริมให้เราเนี่ยดวงดีชีวิตปังมากกว่าเดิมนะครับทำได้ง่ายๆนะครับแถมคุณยังจะได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ด้วยครับสามารถที่จะเสริมดวงดีนะครับ มากกว่าผ้าปูที่นอนธรรมดานะครับและก็เพิ่มพลังบวกจากการจัดห้องนอนของเราเนี่ยนะครับให้มีความสุขและก็มีความโชคดีที่มากยิ่งขึ้นด้วยครับและแน่นอนนะครับในคอลเลกชันนี้นะครับเราเสริมดวงกันแบบจัดเต็มนะครับครบทั้ง สิบสอง ราศี สี่ธาตุเลยทีเดียวนะครับเรามาเริ่มกันนะครับที่ธาตุดินก่อนนะครับและสำหรับผู้ที่เกิดในธาตุดินนะครับหรือว่าปฐวีธาตุนะครับถือว่าเป็นพลังแห่งความหนักแน่นมั่นคงนะครับละเอียดรอบคอบนะครับจะช่วยเสริมพลังแห่งความเข้มแข็งให้กับเราครับซึ่งคนธาตุดินนั้นนะครับก็จะมีราศีมังกรนะครับราศีกันและก็ราศีพฤษภครับ และสำหรับราศีธาตุดินอย่างราศีมังกรเนี่ยนะครับก็จะเหมาะกับสีแดงและก็สีส้มนะครับส่วนราศีพฤษภนั้นนะครับก็จะเหมาะกับสีเทาและสีเขียวนะครับส่วนผู้ที่เกิดในราศีกันเนี่ยก็จะแนะนำเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินครับและสำหรับผู้ที่เกิดในธาตุน้ำนะครับหรือว่าอาโปธาตุเนี่ยนะครับธาตุน้ำเนี่ยจะเป็นพลังแห่งความอ่อนโยนนะครับเขาเรียกว่าลวดลายของธาตุน้ำเนี่ยนะครับก็จะช่วยเสริมในเรื่องของการผ่อนคลายให้เราสงบนิ่งนะครับให้เรามีพลังแห่งความสุขนั่นเองครับโดยคนธาตุน้ำนั้นนะครับก็จะมีทั้งหมดสามราศีนะครับก็คือราศีกรกฎนะครับราศีพิจิกและก็ราศีมีนครับและราศีธาตุน้ำนะครับอย่างราศีกรกฎเนี่ยนะครับก็จะแนะนำเป็นสีออกโทนสีน้ำตาลและก็สีส้มนะครับส่วนราศีพิจิกเนี่ยนะครับก็จะแนะนำเป็นสีเทาและก็สีขาวครับและราศีมีนนั้นนะครับสีมงคลนะครับก็จะเป็นสีชมพูและสีขาวครับและสำหรับผู้ที่เกิดในธาตุลมนะครับหรือว่าวายโยธาตุเนี่ยนะครับธาตุลมเนี่ยเป็นพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์จินตนาการนะครับลวดลายของธาตุลมเนี่ยก็จะเสริมในเรื่องของพลังความรู้และก็สติปัญญาครับโดยผู้ที่เกิดในธาตุลมนั้นนะครับก็จะมีสามราศีด้วยกันครับก็คือราศีตุลนะครับราศีกุมและราศีเมถุนครับและสำหรับผู้ที่เกิดในราศีธาตุลมนะครับอย่างราศีเมถุนนี่นะครับในปีนี้ก็จะแนะนำเป็นสีเหลืองและก็สีขาวเป็นสีที่ดีนะครับส่วนราศีตุลนั้นนะครับก็จะนำเป็นสีออกโทนสีฟ้านะครับหรือว่าฟ้าน้ำทะเลนี่ก็จะดีมากนะครับหรือแม้กระทั่งผู้ที่เกิดในราศีกุมนะครับก็จะแนะนำสีมงคลในปีนี้เป็นสีม่วงและก็สีเทาครับและสำหรับผู้ที่เกิดในธาตุไฟนะครับหรือว่าเตโชธาตุนะครับธาตุไฟเนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนพลังแห่งความเป็นผู้นำนะครับความก้าวหน้าความมีชื่อเสียงนะครับลวดลายธาตุไฟเนี่ยจะสร้างความกระตือรือร้นนะครับหรือว่าเพิ่มในเรื่องของอำนาจวาสนาให้กับตัวเรานั่นเองนะครับและสำหรับผู้ที่เกิดธาตุไฟนั้นนะครับก็จะมีราศีเมษนะครับราศีสิงห์และก็ราศีธนูครับและสำหรับกลุ่มราศีธาตุไฟนะครับอย่างราศีเมษเนี่ยนะครับในปีนี้จะแนะนำสีออกเป็นโทนฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนะครับส่วนผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั้นนะครับก็จะแนะนำสีเขียวแล้วก็สีฟ้านะครับส่วนราศีธนูนะครับก็จะแนะนำสีส้มและก็สีครีมครับและสำหรับลายพิเศษนะครับประจำปีนี้เนี่ยก็คือ ลายของปีมะเส็งนั่นเองนะครับ Lucky Me Lucky More เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยโชคดีในทุกวันนะครับด้วยชุดเครื่องนอนนะครับซาตินพลัสนะครับที่จะเสริมความโชคดีเรียกว่าเป็นแบบเพิ่มเป็นเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับในลายปีมะเส็งเล็งดวงดีมีแต่เฮงนะครับถือว่าเป็นการเติมพลังมงคลนะครับเตรียมรับโชคลาภแบบไม่หยุดนะครับด้วยลวดลายแห่งความเจริญรุ่งเรืองนะครับที่ออกแบบมารับความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตเลยทีเดียวครับเรามาเสริมความเฮงในปีมะเส็งเนี่ยนะครับพร้อมกันเนี่ยด้วยสามสีมงคลนะครับเรียกว่าอย่างสีแดงนะครับจะเป็นสีที่เพิ่มพลังแห่งความสำเร็จนะครับพร้อมรับความรุ่งเรืองความมั่งคั่งนะครับหรือว่าสีที่เป็นออกโทนสีเทาดำเนี่ยนะครับก็จะเสริมความสมดุลและก็ความมั่นคงนะครับให้พบกับความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับและอีกหนึ่งสีนะครับก็คือสีน้ำตาลนะครับจะหนุนโชคทางด้านการเงินนะครับเรื่องของสุขภาพนะครับเสริมความมั่นใจให้ก้าวหน้าครับและสำหรับซาติน plus X หมอช้างนะครับคอลเลกชันใหม่ Lucky Me Lucky More นะครับเรามีสีสันที่สดใสนะครับเสริมดวงด้านโชคลาภนะครับความมั่งคั่งและก็ความสำเร็จนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนห้องนอนเนี่ยให้เป็นพลังงานดีๆนะครับกับซาติน plus X หมอช้างนะครับที่สำคัญนะครับผลิตด้วยผ้าไมโครฟิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทอ สองร้อยเก้าสิบ เส้นด้ายต่อ สิบ ตารางเซนติเมตรนะครับแล้วก็รองรับที่นอนเนี่ยที่เรียกว่าหนาถึง สิบสี่ นิ้วนะครับเป็นแบบรัดมุมด้วยทั้ง สี่ ด้านเลยนะครับช่วยให้การปูที่นอนเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับคุณครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะซื้อชุดเครื่องนอนนะครับที่เรียกว่าทั้งนุ่มสบายนะครับแล้วก็เสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการเสริมดวงให้ตัวเราหรือว่าซื้อเป็นของขวัญนะครับให้กับคนที่คุณรักนะครับก็สามารถที่จะติดต่อนะครับทางช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือดวงรายเดือนกับหมอช้างนะครับใน อี พี หกสิบแปด นะครับก็ต้องย้ำนะครับว่าในเดือนหน้านะครับเป็นเดือนที่ยังคงมีปรากฏการณ์ที่แรงของดวงดาวนะครับไม่ว่าจะเป็นการเกิดราหูอมอาทิตย์อมจันทร์นะครับแต่ว่าจะต้องเตือนใครราศีไหนหรือว่าใครจะดีใครจะรุ่งเนี่ยอยากแนะนำแบบนี้ครับว่าอย่าลืมครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับพอถึงเวลาเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนขึ้นมาครับคุณจะได้ไม่พลาดนะครับคำพยากรณ์ดีๆแบบนี้กันอีกครับ